ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະบายดี FC
ສະບາຍດີ
ສະບາຍดีพี่น้อง มื้อนี้กำลังสิเข้าในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิไปปากซ่องพี่น้อง สิไปปากซ่อง สิไป สบายดีป้าลุงเร็วๆ สบายดีป้าลุงเร็วๆ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
มื้อนี้กัปตันกับบ่าวแพงแล้วก็แม่น้องลิงเนาะพี่น้อง สิไปเยี่ยมน้องบอสอยู่โรงพยาบาลโฮงหมอเมืองปากซ่องสองคอนพี่น้องมื้อนี้
แม่นพี่น้อง
กะบ่อนหม่องพ่อบ่าวแพงไปเข้าหั่นแหละเนาะ
แม่น สิไปเยี่ยมเนาะ
สามคนเนาะพี่น้อง สามคน
ไปสามคน
ตอนนี้แม่น้องลิงกำลังจัดแจงเอาไอ้ติบข้าวส้มผัก ติบข้าวส้มผักพี่น้อง
ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง
ส้มผักบั่ว ส้มผักเสี้ยนแซ่บอยู่ มีหยังแหน่ ป้า ป้า เฮ้ย ครับ มีส้มผักเสี้ยนแล้วก็ติบข้าวน้อยเนาะ สิเอาไปกินหลายๆคนก็บ่เนาะ เอาไปกินผู้เดียว
ชาเขียว
ตอนนี้กำลังสิเดินทางเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไป ครับ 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 ครับ
สิขับก็บ่ขับพี่น้องเอ้ย กัปตัน
เดี๋ยวสิเปลี่ยน เฮาบ่อยากขับรถ เฮาอยากอยู่ทางหลัง กำลังสิไปพี่น้อง รอข้าด้วยเด้อ น้องบอสกะไข้แฮงพี่น้องเอ้ย น้องบอสกะไข้จนขึ้น 40 องศาพี่น้อง จนสิช็อก ตาอีตนอีหลี ไฮ่นาตากล้าแล้วเบิด ปล่อยงัวปล่อยควายเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดปากซ่องจั่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาฮอดแล้ว โครงการลาวญี่ปุ่น โฮงหมอเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง ไป จักอยู่ทางใด ศูนย์ มีศูนย์กักโตโควิด ฮะ เออหลอมนี่ละ อาจสิหลอมนี่
ห้องเพลงห้องก็เศร้าเลยนะ
เอะ จะ เอะ
เอาเพลงเป็นชั่วโมงเลย
จะเอ
ถอกท้อง บิดท้อง
จะเอ
กิ้งเกลือเกลือหมุนติวติวโอ้ยสงสารลูกแห้ง
<laughs> กลัว
น้องก็ขี่ออกแล้วมันจะแห้ง
สบายดีนะไม่ลืม
ไปดีเนาะ
ใส่
น้ำตาจะไหล
เชาไวๆเด้อ
ออกไปซื้อข้าวอะไร
บอส
สิอยู่เลยจะมือ
บอส เชาไวเด้อลูก เชาไวเด้อ คิดฮอดบักหำเด้คิดฮอดบักหำเด้ คิดฮอดบักหำเด้
หายเป็นชั่วโมง
มื้อใด
มันได้นี่
เออ
ฮักกะเศร้าเป็นชั่วโมงรับเงินได้นะชั่วโมงหนึ่ง
ข้างอื้อข้างอื้ออื้อนะ
เออ และลำให้ป้าลุงฟัง บ่ได้ป้าลุงนั่งเบิ่ง เห็นได้ แม่ใหญ่มีแต่ว่าอุ้มเลาะแล้ว
แฟนแฟนแฟน
โอ้สะอืด
น้องก็เศร้า
ลุงเมื่อละ เมื่อของใดนี่ เมื่อแต่เฮิงแล้วลุง
ลุงท้าเมื่อโดนเติบ
เออ
อันนี้เพิ่นไปแต่งเครื่อง
ตาสงสารเนาะพี่น้องเนาะ
เกงใน
ออกไปซื้ออันนี้ได้
บ็อกเซอร์ก็บ่ให้
กี่สั่งแน่
มันแต่งมาเลยเสื้อตัวเดียว แล้วก็ตัวหนึงมันเฮ็ดให้ แนวสิว่า
เอ้าลูกสาวฮู้อยู่ว่าพ่อบ่มักใส่กางเกงในก็เลยบ่เอากางเกงในมาให้
เสื้อเอาให้ เสื้อนี่เสื้อตัวเดียว
น้องสาวลูกสาวน้องบูม เอาแบบว่าให้ป้าย่างแถวโรงหมอย่านทุ่งถ้วยทุ่งถ้วยอะนะ
ได้ยัง
มันเตะขาเขาแห้ง ยางเตะขาเจ้าของ
เอาอ่ะ
เอาไอ้ลิแล้ว
ถ้าคือหนึ่งเขาจะเล่นแค่จะถูก
อีร้อยเหรอ
ออกไปซื้อเมื่อกี้นี่
ซื้อหยัง
เขา
ต้ม แรง
จะได้รู้กินข้าวหุงละบัน
แพงแหวห่านดีๆออโต้ แพงกับบ้า
อุ้ยตื่นอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาไปใส่ถุงยางนั่น มันย่านเลยนะ
แม่แม่ นี่
น่าจะตื่นนะแน่นอน
มันขี้ตกใจได้บักกันนี่
มันขี่ตกใจ
มันใจบ่ดี
บ่ไปบ่ไป
บ่ไปไปหาพ่อ แน่
ก็คือเย็น
กำลังดี
ตื่นทุกอย่างบ่ บ่แม่น มันตื่นตู้ ตึงเลยนะ
อ๋อพูด
ตายไปเหตุให้ลูกเขาให้บาดนี้กำลังเศร้าให้
ผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมง
มันแน่เอาอีกแน่ชั่วโมงหนึ่ง
ผู้อุ้มออกนอก อากาศ ยังไง
อ้าว ปัญญานี่ก็มา มานำกันนะ
เจ็บท้อง
มาทำไรวะ
บ่ดี
มาทำไร
ใครมาก่อนใครมาก่อน
ไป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 
มาทำไรเพิ่งมา
โอ้
จะได้ก็อยากนอนแล้วนี่กูเบิ่งนี่ เอ้ยง่วงอะ หายพี่น้อง
เออไป ย่างเลยย่างเลย
อุ้มออกนอก
ฮ้องเพลงให้เพิ่นฟังอีกรอบนึง อีกรอบนึงนะเป็น 10 รอบ นะ
โอ้ยหายอีกแล้วหายอีกแล้ว งอแงบ้า
ถอกท้องพ่อเจ็บคอ มื้อนี้ไข้แน่โตนี่ แต่ละช่วง ไฟซ้ำไฟไหม้มือ ไฟดา
ปุ๊ ไปเดินปุ๊ ให้พี่น้องอุ้มเลาะ อุ้มเลาะอุ้มเลาะ ตาอีตนเนาะพี่น้องเนาะ ตาต้นสงสารน้องบอส อากาศกำลังไงตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง
โอ้ยดอกว่าตะเวนสิตกดิน
ตะเวนกำลังสิตก อันนี้สิเป็นโฮงหมอ โฮงหมอປິ່นปัวพระสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะ พ.ศ. พี่น้อง <laughs> พ.ศ. กำลังมาแฮงเนาะ พระสององค์ พ.ศ. มหาไพวันกับพระมหาสมปอง <laughs> สอง พ.ศ. <laughs> อากาศดีดี
บ่ดีแน่พี่น้อง
แดงไงอยู่อยู่บ่
บ่อยู่พี่น้อง
ไปไสอะนะ เนี่ย
บ่ฮู้คือกันเนาะแวะสงสัยสิไปพุ่นเพื่อน
เออยังทันละมา
ยังบ่ทันได้มาอยู่
อืม
ยังบ่เซาเนาะพี่น้องเนาะยังไข้อยู่แสดงว่าไข้ขึ้นสูง
ยังบ่เซาพี่น้องผู้ยั่วเอากันอยู่พู้
ต้องต้มชาเขียวให้น้องบอสกินตลอดแหละ
แสดงว่าแซ่บ มาอีกมาอีกก็สั่น บ่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน เออแป๊บนึงลูก
ไห้นำเขา
เออ
หิวข้าวพี่น้อง
แม่ว่ามันหายำเขา
ไห้นำเขา
ไม่ได้เขาค่ะ
อยากแฮงพี่น้อง
โอ้ย
ตาสงสารเนาะพี่น้อง
กินข้าวหิวจนสะอื้นทั้งน้ำตาครับ
เบิ่งเบิ่งแม่เน่นเขาก็โอ้
แม่ป้อนบ่ทันบัดนี้
แม่ป้อนบ่ทัน โอ้บ่วงน้อยบ่ได้มาเนาะ
ก็มันอยากก็มันเอาแต่ใจแน่นอนเลยบอล นี่อยากได้นี่
เป็นไงเขาบอกมึงมาเกิด
น่าน่านี่นะ
ป้อนบ่ทัน
ใหญ่มานี่มึงเอ้ยอยากได้เงิน
ต้มข้าวก็ได้หอมบ่เปื่อยยังเป็นเม็ด
แม่ไปเล่นบุญ
ชวนแม่หมดแล้ว
ปลาอีกแล้ว
ปลานอนอยู่เรือน
สบายดีพี่น้อง
รอบ
อีกรอบบ่นี่
เออ
อีกสบายดีแล้วบ่ซะ
ลงหนาลงหลัง
โอ้ย
หิวนอน
ความหิวนอนนี่มันเฮ็ดให้ลงได้เนาะพี่น้อง
หิวนอนเบอร์บ่ล่ะ อยู่หิวนอนพี่น้องเอ้ยลูกบ่สบาย
เดี๋ยว
ลำบากสุดๆเวลาลูกบ่สบาย
อุ้ม ตั้งดาวแล้วยิบยิบยิบโอ้ยแบบสิรับทั้งยืน
แน่แหละพี่น้องกัปตันจังบ่อยากได้ลูก
แม่น้องลิงมีไว้ให้แล้วดีล่ะ
ขนาดเห็นในน้องเจ้าของนี่บ่สบายยังแล่นลงมาเทิงเฮือนบ่
กัปตันนี่จะสูญพันธุ์ไปเลยครับ
ย้านเนาะ
กัปตันไม่ต้องมีทายาท
บ่อยากมี
สิยากหยังบ่ต้องเอาเมีย
อ้ำอ้ำอ้ำ
บ่อยากมีลูกดอก
เอาลูกเมีย
มีลูกเนี่ยสง บัดลูกไข้เจ็บไข้แล้วไปสงสารบัดนี้
แม่นได้ตัดออกโลดตายผู้เดียวเกเด
ตายผู้เดียวแล้วจบ
บ่ต้องห่วงไว้
ตัดฟังดินเลยนะ
ตายผู้เดียวแล้วจบ
เวลาเขาสิตายเขาก็สิแต่งรูปไปให้ดอกว่า
ข้าวต้มมา
บ่ต้องมาแต้มเด้ ย่านนำไปหัก <laughs> คอ
ซื้อข้าวต้มมา
เห็นบ่บักโหยเขาสิแต้มอย่าไปแต้มได้หลาย
ตายเขาก็ออก นอนบิดเหงา
มันมี
นางจิก เอามาตัดออกคาคอแทกข้อมือมันน่ะ แล้วมาอันยัด ขูดๆๆ แล้วมายัดใส่ แช่ใส่น้ำ กิน
แหนงจิก นางจิก มันขมเด้ มันขม มันผาด
เบิดมื้อก็บ่ได้ป้อน งอแง ติดเอิกเลย ออกแต่เอิกก็บ่ได้
เบิ่งเอาหน้าในคลิปแม่
นั่นน่ะ ยกจังสิบ่ได้
นอนติดเตียงไปเลย
อย่าไปจับมันแม่ มันสิไห้ อย่าไป
จนซ้ำรถล้มความเจ็บ
โอ้ย กลัวมันแล้ว มันอู้อยู่ตลอด
โอ้ย ถ่ายก็ถ่ายอยู่ลาวพี่น้อง <laughs> เอาบังสนั่นพันพดคลิป
ข่าวใจดีสิกูจะ
อยากรีบ โตคิว
ถ้าได้กินข้าว
โอ้ย ยังว่าฮ้อน มันเย็น
มันเย็นบ่แฮงเลย
โอ้ย
นี่โต
ตอนฮ้อนแถวนี้หน้าดากเบิด
บายบ่ได้
บายมันบ่ได้ อันนี้มันเย็น บ่าวแพง คิงเย็นยังว่าฮ้อน คันฮ้อนเพิ่นสิว่าไผ
แม่บ่เคยเห็นตอนมันฮ้อนคักเนาะ
โอเคเนาะ อาการของน้องบอสกะสิไคๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันกะสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สิลุ้นหยัง จักหน่อยกะเซาละ